สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา อันในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า เวลาเราคีบเมล็ดพันธุ์ลง อ่า ฟองน้ำส่วนใหญ่ทำไมมันยืด หรือคีบแล้วทำไมมันตายแบบไหนยังไง มันไม่ยากหรอกครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่าคีบเมล็ดลงฟองน้ำเนี่ย คีบแบบไหนยังไงให้มันรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตรงนี้ขออนุญาตสลับกล้องครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูครับเนี่ยผมคีบเมล็ดพันธุ์ลงฟองน้ำเมื่อคืน คือของผมเนี่ยในการทำต้นพันธุ์เนี่ยผมจะเพาะทุกๆสี่วันครับในช่วงนี้ สี่วันเพาะ สี่วันเพาะ นี่ครับ วิธีการคีบลงฟองน้ำ ก็คือเราจะคีบให้มันโผล่ออกมาแค่ แค่เนี้ยฮะ แค่หัว แค่แค่ตัวเมล็ดเนี่ยฮะ ให้มันมันโผล่ออกมา ส่วนมันจะยาวแค่ไหน ยัดเข้าไปในนี้ มันจะยาวเป็นนิ้ว หรือจะยาวจะสั้นยังไงก็ช่าง จับยัดไปเลย ถ้ามันโผล่มายาวๆแบบนี้ โอกาสที่เป็นต้นพันธุ์มาเนี่ยฮะ เขาก็จะยืด นี่ฮะ ถ้ายืดเราสามารถฉีกฟองน้ำแล้วก็ ยัดจับยัดเข้าไปได้ อย่างเงี้ย ซึ่งวัสดุในการคีบนี่ก็คือ คือที่ถอนหนวดนั่นแหละ แต่ว่าแบบที่มันตรงๆเนี่ย มันจะคีบยากหน่อย แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ปลายเป็นตัว L เนี่ย จะคีบง่ายกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย ตรงนี้ นี่ฮะ สำหรับเพื่อนๆหลายคนนี่ ผมให้ดูนี่ บางทีผมก็มีพลาด นี่ ถ้ามันจมอยู่ข้างในเนี่ย แบบนี้เนี่ย โอกาสที่เขาจะรอดเนี่ยยาก ก็คือเนี่ยงัดออกมา ให้หัวเขาโผล่ออกมาอย่างเงี้ย ให้ตัวเมล็ดโผล่ออกมา แค่นี้ครับ เอาแบบนี้เลย แล้วทีเนี้ย พอ เราคีบลงฟองน้ำเสร็จ ใส่ปุ๋ยตอนไหน ผมใส่เลยครับ ผมจะใส่แค่ครึ่งฟองน้ำก่อน อืม ประมาณนี้เนี่ย ครึ่งฟองน้ำก่อน แบบนี้ พอเขาเริ่มมีใบ ผมก็จะ เพิ่มปุ๋ยเข้าไปอีก วิธีการใส่ปุ๋ยก็คือ เราละลายปุ๋ยในภาชนะอื่น อัตราส่วนผมใช้เท่ากับที่ปลูกจริงเลยนะครับ หน้าร้อนอัตราเท่าไหร่ หน้าฝนหน้าหนาว อย่างตอนนี้เนี่ยผมทำคลิปวันที่ สิบสอง สิบสอง กันยาปีหกหก มันก็จะเริ่มหนาวแล้วเนาะ แต่ว่าฝนก็กระหน่ำทุกวันบ้านผม ผมใช้ สี่ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรในการปลูกจริง ต้นพันธุ์ผมก็ใช้ สี่ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรในการปลูกจริง จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ผสมน้ำใหม่หรอก ผมตักไอ้น้ำเนี่ยเลย น้ำที่ผมปลูกผักเสร็จแล้วเนี่ย เอามาใส่ต้นพันธุ์ ผมทำอย่างนั้นเลย มาเดี๋ยวผมพามาดู ต้นพันธุ์ เดี๋ยวนะ หายกไปเลย อย่างนี้ ช่วงนี้ก็จะต้องปลูกทุกวัน แต่ว่า บ้านผมเนาะผมทำนาด้วย แล้วก็ ช่วงนี้ก็หว่านปุ๋ยด้วย การปลูกก็เลยช้า จริงๆโรงเนี่ยควรจะปลูกเสร็จแล้ว แต่ว่าผมต้องหว่านปุ๋ย ก็เลยไม่มีเวลา แต่คืนนี้น่าจะปลูกแหละตรงนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูต้นพันธุ์ผม โอ้ทางเดินทุลักทุเลนะ คลิปผมไม่มีการตัดต่อครับ เรียวมาก ไปแบบนี้เลย ต้นพันธุ์สองชุดนั้นนะที่เหลืออยู่นะคือ มัน เขาเรียกอะไรนะ นี่ ผมโดนลูกสวนแย่งไป รุ่นนี้ มันแลดูไม่สวยเลยมันหลอมแหลมหลอมแหลมยังไงก็ไม่รู้ ขนาดรุ่นนี้ก็ลูกสวนก็แย่งไปอีก ต้นพันธุ์ไม่ทันเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะ ผมจะใช้น้ำนี้เลยน้ำที่ผม ผมเก็บผักไปแล้ว ในการใส่เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่า อุ้ยมันอย่างนั้นไหมมันอย่างนี้ไหมผมทำต้นพันธุ์ทุกๆสามวันครับ ผมทำผักสลัดตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดครับ ผมไม่เคยมีการวัดค่าน้ำครับ ผมมีผักขายทุกวันครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาพามาดูเอาวัสดุ ไปตัก คือช่วงเนี้ยตักน้ำออกจากผักสลัดบ่อยมากครับเพราะว่า ฝนตกเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวให้ดูรากเลย ขาวใส สุ่มเอาก็ได้ ตรงนี้ตักน้ำออกห้าครั้งแล้วนะฮะในส่วนตรงนี้ ดูกรีนโอ๊กหน่อยกรีนโอ๊กโอ้ รากไม่สวยเลยไม่ได้ตักน้ำเนี่ยน้ำเกือบเต็ม ต้นเริ่มยืดนะฮะเนี่ยดูครับ เพราะว่าบ้านผมฝนตกบ่อย ก็ขาวใสปกติ มาเดี๋ยวพาไปดูว่า ตักน้ำ เวลาน้ำเต็มลังผมใช้ตัวนี้ตักครับมันง่ายเปิดฝาแล้วก็มันมีที่จับแบบถนัดมือมาก คือ มันอยู่ในครัวผมก็เลยหยิบมาเลยผมว่าเออเฮ้ยนี่มันง่ายดีนะ เอาตัวนี้ไปปลูกเออเอาตัวนี้ไปจัดการดีกว่า มาดูครับ วิธีการเติมน้ำปุ๋ย ต้นพันธุ์ชุดนี้ไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่ามันเป็นหลายรุ่นมากเพราะว่าผม ผมโดนลูกสวนมาขอแบ่งไปปลูก แต่ผมไม่ซีเรียสหรอกให้เขาไปปลูกสุดท้ายผมก็เอาผักเขามาขายเหมือนเดิม เดี๋ยวเติมตัวนี้ให้ดู นี่ฮะ เพื่อนๆหลายคนถามว่ามันจะเป็นไรไหมใช้น้ำปุ๋ยเก่าไม่เป็นไรหรอกครับ ตอนเติมก็ระวังหน่อยนะครับ บางทีถ้ามันโดนต้นถ้าต้นมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะตายเหมือนกันเพราะว่าโดนปุ๋ยราดไปเต็มๆ ตรงนี้ก็ระวังกันหน่อย เวลาปลูก อ่ะผมจะต้องเอาตัวนี้ย้ายไปไปอีกฝั่งหนึ่ง แค่นี้ฮะ คีบให้มันโผล่มาแค่ แค่ตัวเมล็ด ให้รากจมไปในฟองน้ำเลยผมไม่ได้ใช้ฟองน้ำสำเร็จรูปนะครับผมจะใช้ฟองน้ำราคาถูกตามร้านยี่สิบบาท แล้วก็มากรีดเอาเองผมใช้แบบนี้แหละอันไหนประหยัดได้ผมประหยัดอันไหนจ่ายแพงสมควรจ่ายผมจ่าย แนวทางการทำของผมแค่นี้เลยฮะก็ดูสภาพโรงเรือนผม ไม้ไผ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผมใช้ไม้ไผ่สามปีมันจะพัง พอสามปีมันพังเนี่ย ผมก็ เปลี่ยนใหม่ เพราะผมปลูกไผ่เป็นไร่เลยฝั่งนู้น ผมก็แค่ไปตัดไผ่มาแล้วก็ ทำเต็มที่วันเดียวก็เสร็จ แค่นั้นครับ ง่ายๆแบบนี้อย่างนี้เลย แนวทางการทำของผม ไม่วัดค่าน้ำ น้ำที่ใช้ก็นู่น น้ำสวยๆนู่นเลยครับ ขุ่นคลักเลย ถ้าเพื่อนๆหลายคนเคยดูคลิปผมก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆครับว่า น้ำที่ผมปลูกผักเนี่ย ขุ่นคลักขนาดไหน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไม่พูดมากเพราะว่าพาเพื่อนมาดูว่าหลายคนคีบเมล็ดลงฟองน้ำแล้วมันไม่รอด ไม่รู้จะคีบให้มันโผล่แค่ไหนแบบไหนยังไง ก็ดูของผมไปปรับใช้ แล้วก็การเติมปุ๋ยในต้นพันธุ์ผักสลัด ก็เติมไปเลยเหมือนที่ผมทำแค่นี้แหละฮะ ง่ายๆ ทำไปเลยไม่ต้องไปกลัวครับ ถ้าเรามัวแต่กลัวมันไม่มีวันสำเร็จหรอกครับ ทำไปเราจะได้รู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำน่ะมันผิดพลาดตรงไหนแบบไหนยังไง เราจะได้มาปรับปรุงแก้ไข เพื่อรอบต่อไปจะดีขึ้น ยากครับที่เราจะปลูกเลยแล้วมันจะดีเลย อย่างน้อยดูคลิปผมหลายๆคลิปไปปรับใช้ อาจจะมีผิดพลาดบ้างในการที่เราปลูก แต่อย่างน้อยก็ผิดพลาดน้อยที่สุด เพราะว่าได้ฟังประสบการณ์จากคนคนหนึ่งที่เขาทำมาจริงๆ แค่นี้ฮะ ลองปรับใช้ดูนะครับ ส่วนเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหา คอมเมนต์ถามได้นะครับ หรือเพื่อนๆคนใดที่อยากปลูกผักหรือว่า ยังไม่เจอปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์ที่โดนใจ ก็ลองเอาของที่สวน ใช้อยู่ไปใช้ก็ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝนมาอีกแล้วบ้านผม